เมื่อเด็กนักเรียนสุดเกเรดันมาแกล้งอาจารย์คนใหม่ โดยที่ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร นั่นจึงทำให้อาจารย์คนนี้จำเป็นต้องสอนบทเรียนให้กับเด็กพวกนี้ แบบที่ไม่มีวันลืม The Lesson ก่อนจะเริ่มคลิป วันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ราคาเริ่มต้นเพียง 139 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง โปรดีๆ แบบนี้ คนรักหนังไม่ควรพลาด ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวี หรืออนิเมะ ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ ประวัติการดูไม่มีหาย วิธีสมัครก็ง่าย มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีผูกมัด ถึงจะเป็นคนไม่มีเพื่อน แล้วต้องอยู่เหงาๆคนเดียวแบบผมก็ไม่เป็นไร พอมาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ ID Line ในการสมัคร ใครที่มี ID อยู่แล้วก็สามารถย้ายเข้ามาได้เลย และพิเศษสุดๆสำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่องมีดิตก็ลุ้นรับเงิน 50,000 บาทไปเลยทุกๆ สิ้นเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ เปิดมาที่เริ่มเรื่องชายที่ชื่อฟิน ฟินอาศัยอยู่กับเจค พี่ชายของเขา และมีอาซึ่งเป็นแฟนสาวของพี่ชาย ชีวิตของฟินไม่ค่อยดีเท่าเด็กคนอื่น แม่ของเขาเสียชีวิตไปตั้งแต่ยังเด็ก ในขณะที่พ่อของเขาทำงานอยู่ต่างประเทศ แบบไม่เคยได้กลับบ้านเรื่องตัดไปที่ชายคนหนึ่งที่เพิ่งจอดรถที่โรงเรียนเสร็จ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นครูคนใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมา ฟินและเพื่อนๆ เข้ามาทำให้รถของครูคนใหม่เป็นรอย โดยมีดพกที่ผิดกฎของโรงเรียน เขามาจะอยู่กับเพื่อนที่ชื่อว่าไวลี่และโจเอล ไวลี่เป็นคนที่แย่แทบจะที่สุดในโรงเรียน พวกเขาทำมันด้วยท่าทีที่สนุกสนาน โดยที่ไม่มีใครสักคนที่รู้สึกผิด ระหว่างคาบพละ ฟินก็ได้แสดงพฤติกรรมต่อต้านออกมา โดยการจงใจไม่นำชุดกีฬาออกมาใส่ แต่แทนที่จะขอโทษ ฟินกลับดูถูกครูพละของพวกเขาด้วยคำพูดที่ไม่เหมาะสม คนในห้องเองก็ไม่ต่างกัน ที่นี่เป็นโรงเรียนเอกชนราคาแพง ที่พ่อแม่รวยๆมักจะส่งลูกมาเรียน แม้แต่ครูพละเองก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ในช่วงบ่าย มีอาซึ่งเป็นแฟนสาวของพี่ชาย ได้ชวนฟินไปว่ายน้ำ มีอามาอาศัยอยู่กับฟินและเจคเพราะเธอมีแม่ที่ไม่ค่อยจะดีนัก พวกเขามาอยู่ด้วยกัน3คน โดยที่ไม่มีผู้ปกครองในการดูแล นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พฤติกรรมของพวกเขาไม่ค่อยจะดีนัก เช้าวันรุ่งขึ้น ครูสอนภาษาคนใหม่ที่ชื่ออาจารย์เกลก็มาถึง เขาเริ่มอธิบายถึงหนังสือที่จะใช้ในการเรียน โจเอล ซึ่งเป็นหนึ่งในเพื่อนของฟิน เริ่มล้อเลียนมิสเตอร์เกลในทันที นักเรียนในห้องหัวเราะใส่เขาอย่างหยาบคาย โจเอลลุกขึ้นมาและเริ่มพูด ว่าอาจารย์เกลนั้นตัวเหม็นยิ่งกับขยะ เขาถูกลูกศิษย์เยาะเย้ยโดยไม่ได้ให้เกียรติ อาจารย์เกลพยายามที่จะใจเย็นและทำการสอน แต่ไวลี่ ซึ่งเป็นเพื่อนอีกคนของฟิน ก็ปีนขึ้นไปบนเก้าอี้และแกล้งคนอื่นไปมา อาจารย์เกลเริ่มตะโกนเพื่อให้ทุกคนหยุด แต่โจเอลกลับเดินตรงไปที่หน้าชั้น และเอาหมากฝรั่งติดไปที่หัวของอาจารย์เกล การกระทำแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นครูที่ใจเย็นแค่ไหนก็ต้องโกรธ แต่แทนที่นักเรียนคนอื่นจะรู้สึกว่ามันมากเกินไป พวกเขากลับพากันหัวเราะและล้อเลียนอาจารย์เกลมากขึ้นไปกว่าเดิม อาจารย์เกลพยายามที่จะควบคุมความรู้สึกของตัวเอง และสอนต่อไปตามหน้าที่จนจบคาบ หลังเลิกเรียน ฟิน ไวลี่ และโจเอล ก็ไปที่ร้านค้าเพื่อซื้อบุหรี่ ฟินที่กำลังขโมยเหล้าถูกเจ้าของร้านจับได้ พวกเขาทั้งสามรีบวิ่งหนีไป เจ้าของร้านตามมาไม่ทัน ไม่มีใครในเมืองนี้เลยที่ชอบพวกเขาทั้งสามคน แม้แต่เด็กๆเองก็เกลียด จนถึงกับล้อเลียนพวกเขาอยู่เสมอ ความสัมพันธ์ใกล้ชิดของฟิน ไวลี่ และโจเอลทำให้พวกเขาแยกจากกันไม่ได้ ทั้งในและนอกโรงเรียน จุดที่เหมือนกันคือ พวกเขาสามคนไม่ได้รับการดูแล และสั่งสอนอย่างเหมาะสมจากครอบครัว ความแตกต่างคือ โจเอลยังมีโอกาสที่จะดีขึ้น โจเอลบอกว่าพ่อของเขาจะส่งเขาเข้าเรียนโรงเรียนเตรียมทหารหลังเรียนจบ ส่วนฟินกับไวลี่ พวกเขาสองคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลังจากเรียนจบแล้วจะทำอะไร หลังกลับมาถึงบ้าน ฟินก็มองไปเห็นเจ๊กับมีอาที่กำลังจัดหนักกัน เวลาอยู่บ้าน ฟินจะเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบ เขาแทบจะไม่ได้คุยอะไรกับพี่ชายหรือมีอาเลยด้วยซ้ำฟินลงมากินอาหารก่อนไปโรงเรียนในตอนเช้า วันนี้เป็นวันเกิดของเขา มีอาอวยพรให้ฟิน ในขณะที่เจคซึ่งเป็นพี่ชายไม่ได้พูดอะไร เขาบอกแค่ว่าให้ฟินไปหาที่อยู่ของตัวเอง และเลิกมายุ่งกับพวกเขาได้แล้ว มีอารู้สึกว่าเจคพูดแรงเกินไป ฟินรีบตอบกลับอย่างรวดเร็วว่าบ้านหลังนี้เป็นของพ่อของพวกเขา ฟินใช้เวลาทั้งวันอยู่กับไวลี่ตั้งแต่เช้ายันดึก เพื่อแก้เบื่อ พวกเขาจึงทำลายจักรยานของชาวบ้านเล่นกันอย่างสนุกสนาน พวกเขาเดินเล่นกันไปเรื่อยๆ แต่ทันใดนั้นเอง จู่ๆก็มีใครบางคนทุบหัวและลักพาตัวพวกเขาไป ฟินกับไวลี่ถูกลากเข้าไปในห้อง พวกเขาถูกล่ามโซ่และล็อกเอาไว้ ชายปริศนาเจาะโต๊ะให้เป็นรูและผูกมือของพวกเขาติดไว้กับโต๊ะ ชายปริศนาคนนั้นตั้งกระดานดำขึ้นมา ฟินที่ตื่นขึ้นมาถึงกับฉี่ราดไปเลย ไม่ได้เห็นว่าพวกเขากำลังเจอกับอะไร ปรากฏว่าบุคคลลึกลับคนนั้น แท้จริงแล้ว คือครูคนใหม่ของพวกเขา อย่างอาจารย์เกล เขาเริ่มอธิบายถึงเนื้อหาบทเรียนสำหรับวันนี้ เนื้อหาการเรียนคือ เรื่องคำนาม อาจารย์เกลยกตัวอย่างวัตถุแต่ละอย่างที่มีอยู่ เช่น ค้อน ตะปู และปืนยิงตะปู เขาบอกให้ฟินค้นหาความหมายของคำทั้งหมดที่เขาพูดถึงในพจนานุกรม ฟินมีเวลาเพียงแค่10 วิ และถ้าฟินหาคำในพจนานุกรมไม่เจอ เขาก็จะถูกอาจารย์เกลตอกตะปูใส่มือ เพื่อเป็นการลงโทษ ครั้งนี้ฟินถูกสั่งให้ค้นหาความหมายของคำว่า แรงบันดาลใจ เขาเริ่มค้นหามันในพจนานุกรมด้วยความตื่นตระหนกและความหวาดกลัว โชคดี ที่ฟินสามารถหาคำนั้นเจอได้ทันเวลา บทเรียนของอาจารย์เกลไม่ได้จบแค่นั้น ฟินจะต้องอ่านความหมายของมันและจำไว้ในใจ ทุกคำที่เขาสั่งให้หา จะถูกสุ่มถามอีกครั้งเมื่อสิ้นสุดการสอน ฟินถูกบังคับให้เปิดพจนานุกรมอย่างรวดเร็ว อาจารย์เกลออกคำสั่งแต่ละอย่างอย่างกระทันหันและไม่คาดคิด อาจารย์เกลเชื่อว่าการเรียนรู้จำเป็นต้องมีแรงจูงใจ และเขาเองก็มีวิธีของเขาสำหรับจัดการกับพวกนักเรียนที่ไม่เชื่อฟังจนเกินเยียวยา ฟินบอกกับอาจารย์เกลว่าไวลี่อาจจะเป็นอะไรไปแล้วก็ได้ เขาหมดสติไปนานแล้ว อาจารย์เกลใช้เทปปิดปากของฟิน และตอกตะปูใส่มือของเขา นักเรียนควรจะสนใจสิ่งที่ครูสอนไม่ใช่เพื่อน อาจารย์เกลอยากให้นักเรียนรู้ซึ้งถึงสิ่งที่เรียกว่า ความเจ็บปวด ไม่มีสิ่งใดที่ได้มาง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเจ็บปวดอะไร อาจารย์เกลเริ่มสอนต่อ และอธิบายบทเรียนของเขา หากมีคำที่ซับซ้อน อาจารย์เกลก็จะบอกให้ฟินเปิดพจนานุกรม และค้นหาความหมายของมัน อาจารย์เกลแปลกใจมาก ที่ฟินสามารถค้นหาคำศัพท์ที่เขาถามได้โดยใช้เวลาไม่ถึง 10 วิ ฟินถูกบังคับให้ต้องจำคำและความหมายทั้งหมดไว้ ยิ่งการเรียนครั้งนี้นานไป บทเรียนก็จะยิ่งยากและโหดมากขึ้น ฟินถูกบอกให้ค้นหาคำศัพท์ที่ยากในพจนานุกรม ภายในเวลาเพียง 7 วิ และหากเขาไม่สามารถตอบได้ อาจารย์เกลก็จะลงโทษเขาด้วยปืนยิงตะปู คำศัพท์มันยากจนฟินไม่สามารถตอบได้ มือของเขาถูกยิงด้วยปืนยิงตะปูในทันที ไวลี่ที่หมดสติอยู่นานในที่สุดก็ตื่นขึ้นมา อาจารย์เกลลงโทษไวลี่ด้วยปืนยิงตะปูและขอน เนื่องจากเขาหลับระหว่างการสอน อีกด้านหนึ่ง มีอา ซึ่งอยู่กับเจคเริ่มกังวลเกี่ยวกับฟิน ที่ยังไม่กลับบ้านทั้งๆที่ดึกมากแล้ว เธอพยายามจะติดต่อฟิน โทรศัพท์ของเขาใช้งานไม่ได้ เจคที่เห็นก็เริ่มรู้สึกรำคาญ และหึงหวงมีอาในทันที ไอเด็กคนนั้นมันสำคัญอะไรมาก จนถึงขนาดต้องตามหา ทั้งสองเริ่มทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนทำให้มีอาออกจากบ้านไป เธอเดินตามหาฟินต่อมาเรื่อยๆ จนได้พบกับโจเอลที่กำลังรอพ่อของเขามารับ โจเอลโชคดีมาก เพราะวันนี้เขาไม่ได้อยู่กับฟินและไวลี่เพราะต้องมารอพ่อของเขา มีอาขอให้โจเอลช่วยโทรหาฟิน เขาบอกเธอว่าทำไมเขาต้องทำด้วย ฟินจะไปไหนหรือเป็นอะไรมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเขา เพื่อนไม่ใช่คำเรียกของคนที่อยู่ด้วยกันแค่ตอนเรามีความสุข คนแบบนั้นมีอยู่มาก แต่มีเพื่อนจริงๆเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่เต็มใจช่วยเหลือเราในตอนที่มีปัญหา มีอาออกมาตามหาฟินต่อไปเรื่อยๆ เธอมาเจอเข้ากับรถที่จอดอยู่ โดยมีรอยถลอกที่ด้านหลังของรถ ทันใดนั้นมีอาก็ถูกชายคนหนึ่งไล่ตามมา เธอพยายามวิ่งหนีสุดกำลัง น่าเสียดายที่สุดท้าย มีอาก็ถูกชายคนนั้นจับได้ เขาคนนั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่คืออาจารย์เกล มีอาถูกพาเข้ามาในห้องเดียวกับที่ฟินและไวลี่ถูกขังไว้ อาจารย์เกลรู้อยู่แล้ว ว่าต้องมีคนออกมาตามหาฟินและไวลี่ โชคดีเหลือเกิน ที่เหยื่อที่รอคอยมานานกลับมาหาเขาด้วยตัวเอง นักเรียนในห้องของอาจารย์เกลเพิ่มขึ้นมาเป็น 3 คน การสอนยังคงดำเนินต่อไป อาจารย์เกลบอกให้ไวลี่อ่านความหมายจากพจนานุกรม แต่ไวลี่กลับเอาหัวของเขากระแทกใส่อาจารย์เกลเข้าอย่างรุนแรง อาจารย์เกลโกรธมาก จนหยิบปืนตะปูมาจัดการกับไวลี่ในทันที ทุกคนถึงกับช็อกไปเลย อาจารย์เกลบอกว่าที่เป็นแบบนี้เพราะความต้องการของพ่อแม่ ที่บังคับให้เขาเรียนมากจนเกินไป ดังนั้นถ้ามีลูกศิษย์ขี้เกียจหรือดื้อด้าน เขาก็จำเป็นจะต้องจัดการในแบบของตัวเอง ในที่สุดก็มาถึงช่วงสอบ ฟินต้องตอบคำถามให้ได้อย่างรวดเร็ว อาจารย์เกลบอกว่ามันต้องมีคนที่ตกเป็นเหยื่อ หากว่าฟินตอบคำถามไม่ถูก ถ้าฟินตอบคำถามของเขาผิดแม้แต่ข้อเดียว มีอาก็จะถูกจัดการในทันที ฟินสามารถตอบคำถามได้ทุกคำถาม อาจารย์เกลรู้สึกภูมิใจกับลูกศิษย์ของเขามากๆ วิธีการสอนที่เขาคิดมันได้ผลดีจริง ๆ ในที่สุด เขาก็ทำให้เด็กไม่เอาไหนอย่างฟิน กลายมาเป็นอัจฉริยะได้สำเร็จ มีอาใช้จังหวะนั้นยิงตะปูออกมา เธอใช้มันจัดการกับอาจารย์เกลในตอนที่เขาเผลอ มีอาลีเข้าไปแก้มัดให้ฟิน แต่น่าเสียดายที่อาจารย์เกลลุกขึ้นมา และใช้ค้อนทุบหัวเธอจนสลบไปซะก่อน ฟินรีบดึงมือของเขาออกมา เขาหยิบมีดที่หล่นอยู่ มาตัดนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างของอาจารย์เกลเพื่อไม่ให้เขาหยิบจับหรือทำอะไรได้ อาจารย์เกลบอกว่าเขายอมแพ้แล้ว เขาจะไปหยิบกุญแจเพื่อออกจากที่นี่มาให้ ฟินถูกอาจารย์เกลหลอก เขาเริ่มเตะฟินอย่างไม่ยั้ง โชคดี ที่มีอาฟื้นคืนสติมาได้ เธอทุบตีอาจารย์เกลด้วยค้อนแบบซ้ำๆจนจัดการเขาได้สำเร็จ มีอากับฟินหากุญแจและออกมาจากห้องเรียนบ้าๆนั้นได้สำเร็จ พวกเขาเดินตามถนนไปเรื่อยๆในกลางดึกเพื่อกลับบ้าน เมื่อพวกเขากลับมาถึง ทั้งคู่ก็ไล่เจคที่เอาแต่นอน โดยที่ไม่สนใจอะไรออกจากบ้านไป ทั้งคู่มานั่งดูทีวีด้วยกันแบบนิ่งๆ และการสอนของอาจารย์เกลก็ได้จบลงแค่นี้ครับ และก่อนจะจากกัน ผมก็ขอฝาก Netflix ราคาถูกจาก NF Theater ไว้ด้วยนะครับ ทุกคนสามารถเพิ่มเพื่อนตามลิงก์ที่อยู่ใน description หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลย วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ